สวัสดียามแลงครับมื้อนี้ครับแม่โขงออนทัวร์ครับพามาเลาะมาเที่ยวตลาดแลงตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครครับ บ่ายสามบ่ายสี่โมงแลงครับมาหาเลาะแนวกินแนวแซ่บครับช่วงนี้ครับนี่ ผลไม้ครับมากล้วยหลายขนาดครับ มากล้วยน้ำว้านะ โอ้พี่น้องเอ้ย ต่อหัวเสือครับนี่ อ๋อถูกครับพี่น้องนี่ต่อหัวเสือครับ แนวกินครับพี่น้องที่ตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครครับ เนื้อวัวแดดเดียวครับอันนี้ อันนี้แม่นกอยบ่ครับนี่ โอ้กอยพี่น้องเอ้ย แนวกินไทยสกลนครครับ ของขายนี่ครับหลายครับช่วงนี้ บรรยากาศครับพี่น้องครับ มะข้าวโพดต้มครับเมื่อกี้นี้ นี่ครับ เห็ดละโงกครับยังมีขายอยู่ครับช่วงนี้ครับที่ตลาดบายพาสสกลนครครับนี่ เห็ดละโงกครับ แนวกินแรงครับนี่ ทางขายเห็ดครับนี่ เห็ดบดเห็ดขาวผักหวานป่าหน่อหวายครับร้านนี้นะ ว่าไง แนวกินแรงครับ นี่ครับพี่น้องครับต่อหัวเสือครับ ต่อหัวเสือพี่น้องเอ้ยนี่ข้างหน้านี่ ต่อหัวเสือเนื้อโคขุนแดดเดียว ครับ โคขุนแดดเดียวครับจานละร้อยบาท ตลาดบายพาสสกลนครครับพี่น้อง แนวกินหลายนะ ช่วงนี้ครับไอ้เฮ็ดนี่ครับก็เริ่มอยากหมดแล้วครับ หน่อไม้หลายครับหน่อไม้ไล่หลายช่วงนี้ โอ้ครับนี่ ตัวเหนียวครับพี่น้อง ตัวเหนียวเมียละงำครับ อาหารบ้านนาครับซ่อนตามให้ตามนานะมาขายนะครับพี่น้องครับหน่อไม้ไล่ครับ หน่อไม้ไล่ อันนี้พึ่งเนาะครับเนาะ
พึ่งทาม
อย่าพึ่งทามเนาะครับเนาะจานร้อยบาทนี่ เราหาแนวกินแรงครับตลาดบายพาสสกลนครโซนนี้ครับนี่เนื้อแดดเดียวโคขุนโพนยางคำนี่หลายครับนี่เพิ่งขายจานละร้อยบาทครับ เนื้อแดดเดียวโคขุนโพนยางคำมักเมาครับจานละเศร้า น้องเอ้ย มาเลาะหาแนวกินแรงครับคุณนะครับทางซ้ายมือครับ ร้านขายต่อหัวเสือครับนะป้าสุหลายขนาดครับนี่ เป็นกองเป็นกองเลยครับต่อหัวเสือขนาดนี้ พี่น้องเอ้ยแนวกินแนวแซ่บไทยสกลนครครับต่อหัวเสือครับนี่ ที่ลึกแล้วนี่ครับ อ๋อถูกพี่น้องนี่ ข้างขนาดนี่เป็นกองเป็นกองเลยไหมนี่ อันนี้ขายเป็นโลป่ะครับหรือขายยังไงครับโลเท่าไหร่ครับนี่ โลละพันเลยป่ะครับป้านี่ครับพี่น้องครับต่อหัวเสือครับโลละพันบาทครับขายเป็นห้างเลยครับนี่ สั่งกิโลขายนะนี่ พี่น้องเอ้ยพักขนาดนี้ ค่าขนาดนี้พี่น้องเอ้ยนี่ ครับนางมันครับใหญ่ขนาดนี้ รังต่อพี่น้องเอ้ย พามาเราตลาดแลงตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครครับ เนื้อแดดเดียวโคขุน พี่น้องครับมาโซนนี้ครับแมงจิโร่ก็มีครับ แมงจิโร่ นี่ครับพังโต้ครับ น่าจะเป็นโต้คุ้มหมดนี่ นี่ครับแม่นเลยครับพังโต้นี่ โต้คุ้มครับนางมันจะใหญ่ๆครับ เฮ็ดดินครับอันนี้ บรรยากาศครับพี่น้องครับตลาดแลงตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครครับ มาหลอกหาเรื่องกินเลยครับโซนนี้ครับนี่ต่อหัวเสือต่อขุมหลายครับที่ตลาด แลงตลาดบายพาสสกลนครนะครับนี่ ครับอันนี้กำลังขายต่อครับนี่ ครับขายเป็นกองเป็นกองครับ ต่อหัวเสือพี่น้องเอ้ยโอ้หน่อไม้ครับหน่อไม้ไล่ครับนี่ หน่อไม้ไล่ครับกองละห้าสิบบาท ครับหน่อไม้ไล่ครับขายกองละห้าสิบบาทครับ โอ้นี่ครับปลาไหลครับ เอี่ยนปลาไหลครับกระปูครับ กระปูหอยขมนี่ แค่เครื่องท่ามครับ อ้าตัวโตไปน้องเอ้ย เป็นครับเจ้าบาทครับนี่
กล่องละร้อยจ้ะ
กองกันร้อยเนาะ
จ้าสดๆเลย
ต่อคุ้มบ่ครับอันนี้ต่อหัวเสือนี่
ต้องหัวเสือแต่
ต่อหัวเสือเนาะครับเนาะ นี่ครับต่อหัวเสือครับกองร้อยบาทครับ ต่อหัวเสือทางสกลนครครับพี่น้อง ตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครนะครับเป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่ของป่าของขายกันหลายครับ โอ้หนูพี่น้องนี่หนูใหญ่ครับ นี่ครับหนูพุกใหญ่พี่น้องนี่ ปลาโถ หนูนาบ่ครับหนูป่านี่ หนูพุกหนูนาเนาะครับเนาะ ตัวใหญ่ขนาดไหม แนวกินแรงไทยสกลนครครับพี่น้อง ไก่ดำก็มีครับนี่ไก่ดำ โอ้ปลาไหลครับ ตัวใหญ่ขนาด รอเบิ่งสักก่อนครับแล้วจังซื้อนะ โอ้ยครับมานี่ กอย นี่ครับกอยครับพี่น้องนี่ กอย ร้านขายกบครับ จานละหกสิบบาทพี่น้องนี่
ห้าสิบค่ะ
แนวกินแนวแซ่บไทยสกลนครครับนี่ กบเมไข่ครับ
ฮะ เอาว่าถามผัว
โอ้นี่ครับตัวใหญ่ๆนี่ครับนี่ร้อยเศร้าครับสามตัวนะ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย หอยลายหอยแมงภู่หน่อหวายครับ หน่อไม้ต้มกล่องละเศร้าบาทครับร้านนี้
แข้งฮะ อายุมาแข้งฮะ
ครับร้านนี้ครับนี่คักขนาดนี้ หน่อไม้ต่อหัวเสือครับมะเขือพวงผักจองแล้วก็มีหน่อไม้ไล่ครับ พี่น้องเอ้ย สอนครับนี่มีแนวแซ่บๆไหม เป็นพยากินต่อหัวเสือหรือว่าหน่อไม้ไล่มาเลยครับที่ตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครครับบ่ายสามบ่ายสี่พี่น้องเอ้ยของขายหลายขนาดได้ ทางซ้ายมือครับนี่กบครับ กบลอกหนังครับกบแม่ไข่ครับนี่ ที่ลึกแล้วนี่ แนวกินนะครับลูกหัวกันนี่ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศครับพี่น้อง แนวกินไทยสกลนครครับ ปลาโสพี่น้องนี่ต่อหัวเสือครับกล่องละแปดสิบบาท
เดี๋ยวจ้ามาใหม่ๆจ้า
ต่อหัวเสือพี่น้องเอ้ย เอานี่ครับกล่องหนึ่งครับ กินต่อหัวเสือแล้วมันนี่นี่ เอากล่องนี้ด้วยครับ ต่อหัวเสือแปดสิบบาทครับ ครับเป็นห้างก็มีครับห้างนี่จะบาทนี่ครับนี่
ขีดละร้อยจ้ะ
ขีดละร้อยเนาะขายบ้าพูดนะ ครับผม นี่ครับต่อหัวเสือครับ นี่ครับดึงเอาเลยครับ นี่ครับต่อหัวเสือไปน้องเลยเอาไปทอดใส่ไข่แซ่บได้นี่ แนวกินครับ บรรยากาศร้านค้าร้านขายเครื่องขายของกันนะครับ ใครจะกินเนื้อเดียวเดียวโคขุดเลยครับมาลูกครับที่ตลาดบายพาสสกลนครหลายขนาดตรงนี้
กล่องละยี่สิบจ้ากับกล่องห้าสิบ
หน่อไม้ต้มครับ หน่อไม้ต้มเห็ดปวกยังมีขายอยู่ช่วงนี้นะ พี่น้องเอ้ย ส่วนร้านนี้ครับร้านขายพวกแมงขี้ปุ่ม แมงแคงแล้วก็ต่อหัวเสือครับร้านนี้นี่ หลายขนาด ต่อหัวเสือครับ หมากดินฟ้านี่ ร้านขายเนื้อวัวสดร้านนี้ครับ ร้านค้า มีเนื้อเสือบ่ครับ
เนื้อเสือมีอยู่คุยเนื้อเสือมีไหม
เอาเลยครับโลหนึ่งครับ เสือร้องไห้ครับซื้อมาย่างกินคือแซ่บคักไงนะ เนื้อวัวพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้องฮะ
ช่วงไหน
เอาช่วงนั้นแหละครับช่วงนั้นแหละ
ช่วงมันไม่เยอะนะ
ครับผม
เอาเท่าไหร่ครับ
เอาโลหนึ่งครับ พี่น้องครับซีนงัวไทยสกลนครครับ ซื้อมาย่างกินแรงนี่คือแซ่บคักนะ โลจะบาทนี่ครับ
ร้อยยี่สิบครับ
สามร้อยซาวนะครับเนาะนี่ครับเสือร้องไห้ครับโลละสามร้อยซาวครับ มาแล้วครับแนวกินแรงครับมานี่ กินเสือร้องไห้แล้วมานี่ เสือร้องไห้ครับต่อหัวเสือครับ ซื้อมือปิ้งกินเจียวคมมานะ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศครับพี่น้องตลาดแลงตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครครับของขายของป่าช่วงนี้ครับต่อหัวเสือหน่อไม้ไล่ครับของป่าจากภูพานเอาลงมาขายครับหลายครับพี่น้องนี่ จะกินทั้งต่อหรือว่าจะกินหน่อวายมาเลยครับที่ตลาดแลงบายพาสจังหวัดสกลนครครับหน่อไม้กิมซุงหน่อไม้ไล่ครับร้านนี้นี่ นี่ครับ แนวกินแนวเสียบไทยสกลนครนะครับ นี่นะครับนี่ร้านขายเฮ็ดขายหน่อวายครับ ครับมาเบิ่งปลาไทยสกลนครครับ นี่ครับปลาลาดใหญ่ครับ ปลาลาดปลาเสื่อม ปลายอนอันนี้ ปลาคังปลาโจก แนวกินครับนี่แซ่บๆนี่ พี่น้องครับปลาโจกปลาตะเพียนปลาบู่ปลาตองกลายครับมักเอือบเรียบร้อยครับ ซื้อไปแล้วกลับมาหนึ่งเลยครับแซ่บครับแนวกินนะ นี่ครับร้านขายปลาเนื้ออ่อนครับปลาย้อนปลานางครับร้านนี้ นี่ครับปลาครับมีตัวงามครับ โอ้ปลานางไปน้องเอ้ย ปลานางปลาโจกปลาปากเอือบ ปลาคุดคังอันนี้ครับพี่น้องครับ ครับ พามาเราเบิ่งข้างในครับ ครับ บรรยากาศคนมาซื้อเครื่องซื้อของหลายขนาดครับ ครับโซนนี้ครับจะเป็นโซนขายพวกไอ้ขนมจีนอาหารถุงอาหารข้าวแกงนะครับ อาหารสำเร็จรูปปรุงแต่งซื้อเมื่อได้กินได้เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับเนาะก็เอาไว้สำหรับนี้ก่อนเนาะครับเนาะเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ